สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็มาพบกับโอ๊ตอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมีแขกพิเศษนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้เนาะก็อ่าเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเพลงนะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ตอนนี้เราอ่าอันนี้ก็คือเป็น driver ของ Lalamove ด้วยอ่า
ใช่ค่ะก็เป็นทำเป็นงานเสริมค่ะ
driver สาวสวยของ Lalamove นั่นเองนะคะ อันนี้น้องเพลงน้องเพลงเรียนอยู่ปีสี่
ใช่ค่ะ
ที่มอ่ามศิลปากร
ศิลปากรค่ะ
เรียนคณะอะไรเอ่ย
คณะโบราณคดีสาขาภาษาฝรั่งเศสค่ะ
โอ้เก่งมากเลยแล้วแล้วอย่างนี้คือทำไมเราเรารู้จัก Lalamove ได้ไงคะทำไมถึงเข้ามา
รู้จักอ่าจากตอนที่ได้เห็นพนักงานขับรถ
อืมอืม
ตามท้องถนนนะคะ แล้วก็พี่ๆที่ที่เยาวราช
อืม อืมอืมอืมคืออะไรเราอยู่แถวเยาวราชหรือว่าไงคะ
ก็เวลาไปซื้อขนมตามเยาวราช เห็นพี่ๆไลน์แมนที่
อ๋อ
Lalamove ต่อคิวกันเต็มเลย ก็เลยเอ๊ะบริษัทอะไรนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็เลยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาลองสมัครดูค่ะ
อ๋อ ก็คือหาเองเลยแล้วก็มาสมัครเองเลยแล้วน้องเพลงอ่าวิ่งวิ่งจากวิ่งกับ
ใช่ค่ะมาหาเองเลยค่ะ
Lalamove มานานแล้วยังคะ
วิ่งตั้งแต่มิถุนายนปีหกหนึ่งค่ะ
ปีหกหนึ่งก็คือเราวิ่งเราวิ่งแบบอ่ะช่วงที่เราว่างจากเรียนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงหลังเลิกเรียนหรือว่าวันที่ไม่มีเรียนค่ะ
อืมโอเคขยันมากเลยทำไมแล้วทำไมเราเราถึงอยากมา มาขับกับ Lalamove อะคะ
เพราะว่าอีกอย่างคือมันอิสระมากๆค่ะ ก็คืออยากรับงานตอนไหนที่ไหนก็ได้
อืม
มันไม่เหมือนงานประจำที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราลาเขาจะไล่เราออก อันนี้ไม่
อืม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 
อันนี้ก็คืออิสระมาก
อืมอืมแล้วต่อเดือนนี่โอเคไหมแบบว่า
ๆก็
ค่าขนมค่าขนม
ก็มีค่าขนมเพิ่มขึ้นค่ะ มีเงินเก็บต่อเดือนมากขึ้นก็คือไม่ต้องขอคุณแม่เวลาอยากได้อะไรแพงๆเนี้ยเราก็ซื้อเอง
มีเงินเก็บ อืม ดีมากเลยเนาะก็คือยังเรียนอยู่แล้วก็แบบทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็มีรายได้ส่วนตัวไม่ต้องแบบมารบกวนที่บ้านเนาะอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วปกติน้องเพลงวิ่งอยู่แถวไหนบ้างคะ
ค่ะ ปกติส่วนใหญ่จะวิ่งอ่าอรุณอมรินทร์
อืม
ปทุมวัน บางทีก็มาสีลม
อืม
ค่ะ
ก็คือแล้วแต่ว่า
แล้วแต่กดที่ไหนก็ไปค่ะ
อ่า ก็คือส่งเสร็จทีนี้ก็กดต่ออะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันที่เราได้รับงานได้มากที่สุดอ่าเป็นวันอ่าเคยมีไหมคะแบบวันไหนหรือว่าช่วงเวลาไหนแล้ววันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณกี่งานอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะ
อืม
ก็เป็นวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ
อืมได้เท่าไหร่คะ
อ่าได้ประมาณหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
โอ้โอเคปกติก็คือแบบอันนี้คือสูงสุดแล้ว
ใช่ค่ะ ปกติได้ไม่เยอะขนาดนี้
อืมอันนั้นเรารับไปกี่งานคะตอนนั้น
จำไม่ได้น่าจะประมาณ หกเจ็ดงานค่ะ
หกเจ็ดงานโอ้แล้วแล้วก็คือวิ่งวิ่งช่วงเวลาไหนบ้างคะวันนั้น
วันนั้นวิ่งตั้งแต่สิบโมงถึงประมาณหกโมงเย็นค่ะ
ทั้งวัน โอ้สิบโมงถึงหกโมงเย็นได้ไปแบบพันสอง
ค่ะ
ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะเนาะขับมาสักพักแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะพี่อยากให้เพลงอ่ะมีฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆคนขับ Lalamove ด้วยกัน สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากให้พี่ๆคนขับ Lalamove นะคะร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัทนะคะแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยตามกฎของบริษัทนะคะแล้วก็ร่วมกันสร้างสังคมที่ดีของคนขับ Lalamove ด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง LalaRanger กันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย